ก๊อกก๊อกก๊อกรู้กันหรือยัง Gemini Pro พร้อมใช้งานแล้วบน Bard รองรับภาษาไทยและสร้างรูปภาพได้ฟรีด้วยนะ เป็นวันนี้นะครับ Google ได้ประกาศใช้ Gemini Pro บน Bard แล้วนะครับ ซึ่งถือเป็น Generative AI ที่มาพร้อมกับความเร็วและประสิทธิภาพที่ทำงานสูงขึ้นนะครับ โดยมาพร้อมกับการอัปเดตใหญ่ดังต่อไปนี้ครับ 1นะครับก็คือรองรับคำสั่งมากกว่า 40 ภาษา และรองรับการใช้งาน Bard ใน 230 ประเทศทั่วโลกเลยนะหนึ่งในนั้นมีภาษาไทยด้วยนะครับ 2 ครับ รองรับคำสั่งพร้อมสร้างรูปภาพผ่านโมเดล Imagen 2 นะครับ โดยรูปภาพที่ได้เนี่ยจาก Bard เนี่ยจะมีการฝังลายน้ำนะครับ เพื่อระบุว่าภาพเนี่ยถูกสร้างด้วย AI อีกต่างหากนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองไปเล่นกันดูนะ ว่าทั้ง 2 ฟังก์ชันนี้จะเป็นยังไง อย่างแรกนะครับก็เข้ามาที่ bard.google นะ เสร็จแล้วก็เช็คตรงเมนูตรงนี้นะครับ แล้วก็กดตรงการอัปเดต เช็คว่าในส่วนของบัญชีของเราเนี่ยรองรับเวอร์ชัน Bard Gemini Pro แล้วหรือยัง ผมจะถามคำถามที่ดูทันสมัยสุดๆนะ ช่วยเขียนบทความรีวิว Apple Vision Pro ให้หน่อยนะครับ โอ้เขาใหม่จริง ขนาดใหม่ๆแบบนี้นะครับ ที่เพิ่งเปิดตัววันนี้นะ เขาก็ยังสามารถที่จะรีวิวข้อดีข้อเสียต่างๆ แถมสรุปบอกคะแนนออกมาอีกต่างหากแหมคำถามนะผมจะให้ Bard เนี่ยสร้างภาพการ์ตูนนะครับ เป็นเป็ดกำลังว่ายน้ำนะครับ ในประเทศไทยนะครับ เป็นภาพสนุกสนานนะ ก็ออกมาแบบนี้เลยนะครับ หมายเหตุนิดนึงนะ ภาพที่จะ gen ในส่วนของ Bard ได้เนี่ย ต้องเป็นคำสั่งภาษาอังกฤษนะ ภาษาไทยอย่างด้านบนจะไม่สามารถทำได้นะ ถ้าโอเคเราก็กดจิ้มตรงนี้นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดภาพขนาดเต็มได้เลยนะเป็นว่าถ้าถูกใจคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องนี้กันไว้นะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ